ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมา แนะนำนะครับ วิธีติดตั้งจอ Android นะครับ ในรถ ก็ อันนี้ก็สั่งของมาเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นของ D-Max นะครับ D-Max เป็นสายตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงนะครับ ก็ มีหน้ากากนะครับ นี้ก็สั่งจาก Lazada นะครับ จอ Android นะครับ แล้วก็ จะมีชุด สายนะครับ เป็นสายสัญญาณนะครับ แล้วก็สาย ยู เอส บี ก็ จี พี เอส ครับผม อันนี้ ใช้กับจอนะครับ ก็จะมีสาย สำหรับ เครื่องเสียงรุ่นอื่นที่ไม่ใช่ สายตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็ใช้กับตัวอื่นได้ แต่ต้องตัดต่อสายนะครับ จอนี้เป็นของ World Tech นะครับ อันนี้ อารมณ์เหมือนตีแบรนด์ไทย <laughs> มาตีแบรนด์ในไทยแล้ว ไม่ใช่จอจีน แต่มันก็ น่าจะ ตัวเดียวกันเลย อันนี้สั่งผมก่อนหน้านี้สั่งมาติด อ่า ให้เพื่อนไป รอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกันรุ่นเดียวกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะมีอุปกรณ์ ไขควงครับ แล้วก็ อุปกรณ์ถอดเฟรมนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นน็อตนะครับสำหรับยึดจอตัวนี้เข้ากับตัวหน้ากากตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการรื้อแล้วก็ติดตั้งกันนะครับ เดี๋ยว เลื่อนคันนี้ออกก่อนครับ นี่ของผมก็ ติดไป ปีกว่าแล้วครับ อันนี้สั่งมาจากสั่งมาจากจีนโดยตรงเลยสั่งจาก AliExpress ก็มีกล้องหน้าด้วย อันนี้ นี่สั่งมาก่อนก่อนที่บ้านเราจะเริ่มจะเริ่มมีติดตั้งกันราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ใช้ดีเหมือนกัน อันนี้แรมสอง รอมสามสิบสองครับผมเป็นตัว สี่จี แต่ผมไม่ได้ใช้หรอกผมก็ปล่อย Wi-Fi เอาอันนี้เป็นของ Sonic เดี๋ยว เลื่อนคันนี้ออกก่อน จะใช้พื้นที่ ติด อีกคันหนึ่งนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นเครื่อง เสียงเดิมครับของ D-Max ตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาเอาตัวนี้ออก มาเครื่องเสียงเดิมออกก่อน อันนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่าเจ้าของต้องการอัปเกรด ให้ ให้ทันสมัยขึ้นว่างั้น <laughs> ตัวนี้เป็น X Series นะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ตัวนี้ออกกัน กุญแจ โอเค เราก็ เดี๋ยวเราจะถอด ทั้งหมดนี้นะครับออก ออกหมดเลย ก็ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ อันนี้นะครับ ของเดิม เดี๋ยวเราต้องไปถอดพวกนี้นะครับ พวกช่องแอร์ พวกปลั๊กไฟ แล้วก็คอนโซลชุดนาฬิกาชุดนี้นะครับ ไปย้ายไปใส่กับหน้ากากตัวใหม่ของเรานะครับ ไปเลย ครับผม แล้วเราก็ต้องมาย้ายนะครับ ชุดนาฬิกานะครับ ชุดใส่ของปุ่มไฟผ่าหมากตรงนี้นะครับ แล้วก็ จุดแอร์ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีชุดตรงนี้นะครับ ที่จ่ายไฟ เราต้องย้ายไปใส่กับหน้ากากตัวใหม่นะครับ โอเค มาถอดเลย ตัวนี้ ก็โอเคครับ หลังจากเราถอดทุกสิ่งอย่างออกจาก หน้ากากเครื่องเสียงเดิมนะครับ เนี่ยที่กองอยู่นี่นะครับ เราก็จะย้ายมาติด อันนี้นะครับ ก็ จะติดเข้าไป ตามตำแหน่งเดิมของมันนะครับ จะมีชุดนาฬิกานะครับ ที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้แทน ย้ายมาอยู่เหนือแอร์แทนนะครับ ก็ ก็ ล็อกตรงกันนะครับ ส่วนอันนี้ ของกล้องนะครับ โอเค มาย้ายกันเลย แล้วก็นะครับ ต่อไปก็เราก็จะใส่จอลงไปนะครับ นี่ แล้วเราก็ จะยึดน็อตมาจากข้างหลังนะครับ ก็ ใช้น็อตเบอร์นี้นะครับ ไม่มีมาให้นะครับ ต้องอันนี้ต้องเตรียมเอง ก็ ใส่เลย นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งจอเข้ากับหน้ากากเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินสายนะครับ ก็เราจะใช้ จี พี เอส ด้วยก็เดินสาย จี พี เอส นะครับ เก็บ แล้วก็เราจะเก็บไว้ในเกะก็คือสาย ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็น ยู เอส บี สองหมด ส่วนอันนี้ไม่ได้ใช้ อันนี้เก็บไว้ แล้วก็จะมีสายปลั๊กเครื่องเสียงตรงรุ่นนะครับ อันนี้ก็กับสายแอนเทนานะครับ เป็นสายสัญญาณวิทยุนะครับ ก็อันนี้ก็เดี๋ยวไปติดตั้งในรถก่อน แล้วค่อยเอาตัวนี้ไปติด โอเค ไปเลยโอเคนะครับ ก็ประกอบกับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับ ก็มืดๆนิดนึงนะครับ พอดีเสร็จหัวค่ำแล้ว ก็ออนกุญแจฟึบนี่ครับเรียบร้อยมาแล้วครับ ติดแล้ว ทดสอบไฟหรี่นะครับ ไฟหรี่ชุดแอร์นะครับ ติดนะครับ นาฬิกานะครับ เดี๋ยวต้องตั้งใหม่ครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเว้ย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวตั้งใหม่ โอเค เราทดสอบจอของเราก่อน นี่นะครับ เป็นจอ Android นะครับ อันนี้ขนาด เก้า นิ้วนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ นี่ติดไฟหรี่นะครับ ติดนะครับ ดิมหน้าจอเวลาเปิดไฟหรี่นะครับ อืม โอเค ได้นะครับ ก็ ยู เอส บี สองเส้นนะครับ ที่ต่อจากเครื่องเราเอามาเก็บไว้ในเกะนะครับ ก็เดี๋ยวลองเสียบดู โอเค ก็ลองเสียบ ยู เอส บี ดูนะครับ ก็ลองเปิดเพลงดู กำลังโหลดนะ อันนี้เป็นเพลงในเครื่องปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ครับ เราหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ อืม ไม่มีเลยฮะ ไม่เป็นไร เสียงออกแล้วนะครับ ก็ มาทดสอบ Wi-Fi พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ โอเค นี่นะครับ หน้า Launcher นะครับ ก็ Play Store นะครับ สำหรับโหลดแอป เดี๋ยวนี้ให้เจ้าของล็อกอินเองนะครับ ไม่เป็นไร เราไป ดู YouTube ครับเข้าได้ไหมได้นะครับ YouTube ก็จะติดโฆษณานิดนึงนะครับ นี่เต็มจอ YouTube ได้นะครับ เสียงดีด้วย โอเค อันนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกนะครับ มันก็จะ เราดูนิดนึง ส่วนตัวเจ้าของเอาไว้เปิดเพลงครับ ไม่ได้อะไรมาก นี่ครับ มาละ แมป อืม ลองดูได้ไหม พระ แสง อ่า ผิดละ แสงครับ เปิดปึ๊บ ได้นะครับ แต่มันจะช้านิดหนึ่ง อืม ถ้าใช้แมปมันจะค่อนข้างกินแรมครับ แอปอื่น ค่อนข้างกินแรม ถ้าแนะนำเป็นตัว นี่ครับ มาละ กด สตาร์ท นี่ จี พี เอส ยัง ยังน่าจะไม่ทำงาน ทำงานหรือยัง โอเค ได้แล้วครับ
มุ่งหน้า
โอเค ได้นะครับ อ๋อ ก็ เพลง ได้นะครับ อืม นี่เป็นตั้งค่าของรถ ฟังก์ชันทำงานได้นะครับ นี่เปิดปุ่มปิดหน้าจอนะครับ กลางคืน ก็ อันนี้ไปตั้งเวลา ถ้าเราต่อเน็ตมันจะซิงค์เวลาอัตโนมัติครับ ก็เนี่ย สองทุ่ม หืม ใช่เหรอ ไม่ใช่สิ ไปดูดิ วันที่ หกแปด กัวลาลัมเปอร์ได้อย่างไร ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Android ตัวนี้นะครับ ก็ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันครับผม อืม เปิด Wi-Fi เอา โอเค ก็ สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เป็นหน้ากาก ของตรงรุ่นนะครับ สายตรงรุ่นนะครับ ส่วนจอสั่งแยกมานะครับ ก็จะได้ราคาถูกกว่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็จอเป็นของ Vertex อันนี้ไม่ได้โฆษณานะครับ แต่ว่า เป็น เป็นเหมือนรอมไทยอะครับ คือมีการ ใช้ อ่า คือมันตั้งค่าภาษาไทยได้แหละ ไอ้รุ่นที่เราสั่งมาจากจีนก็ แต่ว่าอันนี้เหมือนประมาณว่ามาตีวอรันตีบ้านเราแหละ มีประกันปีหนึ่งของจอนะครับ ก็จอก็ สองพัน กว่าบาท หน้ากากตัวนี้นะครับ ก็ อ่า พันกว่าบาท ก็สั่งแยกกันมา มันก็ ประหยัดกว่านิดหน่อย ประหยัดกว่าที่เขาเซตไว้เป็นชุดแล้วนะครับ ก็ตรงรุ่นเหมือนกันหมด ใช้งานได้เหมือนกันหมดนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นช่อง เหลี่ยมนะครับ เป็นแอร์ แอร์เหลี่ยมใช่ไหมฮะ ก็ต้องสั่งหน้ากากอีกรุ่นหนึ่ง หรือไม่ถ้าใครจะอัพเป็นรุ่นนี้ก็สั่งรุ่นนี้มาก็ได้ แล้วก็มาเปลี่ยนชิ้นข้างเอา แล้วก็มาซื้อตัว ตัวแอร์ ตัวแฟลปตัวนี้เพิ่มเอานะครับ ก็จะได้คอนโซล dashboard แบบของตัวนี้เลย โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ ถ้าถูกใจช่องนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม